เดี๋ยวหมอรอจะจัดเทศกาลปิ้งทำน้ำตกเนาะนี่คนไหนมีบามันธรรมดาก็ได้ทำทำได้เลย
เดี๋ยวหนูหนูเอาใหญ่กว่าหนูเองใหญ่
จ้าอะไอไรไอเนื้อเนื้อน้ำตกน่ะเออมีหลากหลากหลายนี่ไงอยู่ในถ้วยเนี่ยอยู่ในถ้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเออไม้จะลาดเองแหละ
เอามาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงโคเนื้อคุณภาพบ้านหนุกค่ะ ทางกลุ่มเราวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่ท่านปศุสัตว์จังหวัดได้เดินทางมาอำเภอขามสะแกแสงค่ะ ก็เลยทางกลุ่มก็เลยนำผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะ จากวัวแบงกัสนะคะ
นะครับ
มาค่ะ เพื่อมาเปิดตัวให้พี่น้องได้รู้จักได้ชิมอ๋อก็มีเนื้อย่างนะคะ
เอามา ทำอะไรบ้างมาทำอะไรบ้าง
นุ่มค่ะ แล้วก็มีเนื้อบาร์บีคิวค่ะ เอ่อส่วนน้ำจิ้มนะคะ ก็จะออกหวานๆหน่อย แต่ถ้าใครชอบอ่าจัดจ้านเป็นบ้านๆก็อาจจะเพิ่มด้วยการอาศัยน้ำมะขามเปียกได้ค่ะ คุณหมอก็จะเพิ่มความเข้มข้นค่ะ
ขายยังไง
อ่าพี่พองคะบอกหน่อยค่ะขายยังไงคะบาร์บีคิวไม้ละยี่สิบบาทค่ะอ่าชูหน่อยค่ะอ่าค่ะ
บาร์บีคิว บาร์บีคิวเนี่ยไม้ละยี่สิบบาทครับแต่สำหรับเนื้อย่างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ่าสิบห้าบาทค่
สิบห้าบาทครับผ
อ่า
ะ
ม
โอเค
เนื้อนุ่มครับ
เนื้อนุ่ม
ค่ะ
นุ่มมากไหม
นุ่มมาก
มากเลยครับ
ค่ะ
โอ้